สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแนล วันนี้เป็นวันที่สองที่
ลาวาจูเนียร์
ลาวาจูเนียร์เกิดมา นี่มีกันสามตัวเลยบีเกิลนะครับ
เขาไม่ยอมแม่ไม่ยอมเลี้ยงอ่ะ
สาเหตุที่แม่ไม่ยอมเลี้ยงเพราะว่าเขามีอายุเยอะแล้วลาวามีอายุประมาณสิบปีได้สิบปีได้แล้ว
เออ
เขาเกิดมาแล้วเขาก็เขาไม่ใกล้ลูกเลยพอลูกเข้าไปใกล้ๆเขาขู่ด้วย
ใช่เขาขู่แล้วเลยเลยต้องเอามาเนี่ยเอามาป้อนนมเองแต่ว่าเนี่ยทุกสามชั่วโมงนะ
อืม ใช่ อ่าถ้าเป็นเกิดหนึ่งถึงสามวันนี่เขาให้ป้อนทุกสองชั่วโมง
อ่า
แล้วถ้าว่าสี่วันขึ้นไปนี่ทุกสามชั่วโมง แล้วก็สี่วันถึงเจ็ดวันถ้าว่าเจ็ดวันขึ้นไปนี่ก็คือห่างห่างออกไปเรื่อยทีละชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรพวกนี้
ตอนแรกป้อนยากมากเลยอ่ะ
อืม
เออแต่ว่าเนี่ยแต่ว่าพอรู้เทคนิคว่าต้องจับขวดนิ่งๆเฉยๆนะเขาก็จะนึกว่าเต้าแม่
อ่า อ่าฮะ
เออ
เขาก็จะดันดันดันดูดใหญ่
ใช่ แล้วแล้วหมาไม่เหมือนกับแมวเนาะ
อืม
หมากินปุ๊บอึปั๊บฉี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออทั้งฉี่เลยแต่กินไปอึไป
ใช่แล้วเราเลี้ยงเราให้นมแพะ
อืมใช่
อันนี้อันนี้ให้นมแพะ
ที่สำคัญเลยอย่าเอานมวัวให้เขากิน เพราะว่าลูกสุนัขกับลูกแมวนี่เขาจะท้องเสีย
อันนี้เออสงสารเพราะว่าเขาแม่เขาไม่ยอมเลี้ยงแล้วดุด้วย
อ่าฮะ
เหมือนเขาแบบว่ารำคาญอ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยตอนเย็นอ่ะเราจะลองเราจะลองเอาเราข้อเรากงมาเนาะ
อ่า อ่าฮะ
เราจะลองอ่าให้เขาอยู่กับแม่เขา
ใช่
ให้เขาอยู่กับแม่เขาเพราะว่า
อ่ะอืดแล้ว
เพราะว่าเราอยากให้เขาอยู่กับแม่เขามากกว่าอะไรเงี้ย
ออกจมูกแล้ว ออกแล้ว
เอาแล้ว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 เดี๋ยวนะ
อ๋อเอาเริ่มมาแล้วนะ
อันนี้ตัวที่สองละ เดี๋ยวเรา
เริ่มจมูกมาแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวดูซินะ
โอ้ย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 อ่ะ
อ่ะไปต่อตัวต่อไป
อ๋อ เดี๋ยว
ตัวไหนตัวไหน
ตัวสุดท้อง
ตัวที่ขาวนี่
ตัวสุดท้องเนี่ยมันเป็นบีเกิลที่เหมือนแบบว่าน่าจะเป็นไปทางพ่อเขา
อ่า
เอาเอาไปนว่าจูเนียร์ลาวาสามตัวเนี้ยเป็นผสมนะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อเขาพ่อเขาว่าเป็น
เพราะเป็นขาสั้น
พ่อเขาเป็นเออเป็นพันธุ์เหมือนกันแต่เราไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรไง
อ่าฮะ อืม
แล้วพ่อเขาอะขาวทั้งตัว
อืมเขาแอบมุดรั้วเข้ามา
เออใช่
ยกสูงหน่อย
ตอนบ้านบ้านของเราอะรั้วมันเป็นแบบมันมีช่องไงแล้วช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงติดสัตว์
อืม
เราเราระวังแหละแต่ตอนที่เรากลางดึกอะเราก็ไม่รู้เนาะเพราะหลังๆมาลาวาเราไม่ได้ใส่คอกไง
กลางดึกแล้วก็ ใช่
แต่ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรอะก็ถือว่าลูกเขาออกมาแล้วก็โอก็ก็ก็โอเคสมบูรณ์
ออกมาแล้ว อือ
ก็จะเป็นลาวาจูเนียร์ก็จะเป็นคอกนี้แหละ
อือฮึ
น่าจะได้คอกเดียว
ก็สุดท้ายแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยสามตัว
ใช่เป็นตัวผู้ทั้งหมดสามตัวอันนี้ตัวสุดท้อง
อือฮึตัวสุดท้องก็น่ารักนะเนี่ยดู
เออน่ารักดีเขาจะมีเขาจะมีนี่มีตำหนิตรงนี้อะไรเขาก็ไม่รู้
เป็นสัญลักษณ์ไม่รู้อะไรครับ
<laughs> แต่ตัวเขาตรงเนี้ยมันไม่ใช่เลอะนะอันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆสีน้ำตาลสีแม่เขาหรือเปล่าไม่รู้เออ
อ่าฮะ น้ำตาลอ่อน
แต่เนี่ยไม่มีไม่มี แต่โตขึ้นอาจจะดูตำหนิอีกทีนะแต่หูเขาดูดิ
หู
หูเขาเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเบา
หูเป็นเป็น หูเป็นหูบีเกิลนั่นแหละก็เดี๋ยวจะออกมาน่ารักรับรอง
เออ
ออกออกมาน่ารักแน่นอนเนี่ยแล้วแก้มนี่นุ่ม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 ชอบจับแก้มเขา
เออ ฝ่าเท้าเขาว่าอุ้ยทีแรกเห็นนึกว่าเลือดออกแดงมาก
แดง ฝ่าเท้าแดงมากเลย
เมื่อคืนน่ะร้องเยอะมาก
อืมตอนกลางคืน
ร้องเยอะมาก
เราต้องให้ให้นมทุกสองชั่วโมง
อืมแต่ว่าวันเนี้ยวันนี้รู้สึกว่าน่าจะนอนกันเยอะมากกว่า
อ่าวันนี้นอนกันเยอะมากกว่า
แต่จะต้องไปซื้อดูเนี่ย จุอันเนี้ย
ต้องไปซื้อขวดนมอีกเพิ่ม
เพิ่มเพราะว่า ต้องช่วยกันให้เพราะว่าบางทีให้ตัวนี้อีกตัวอื่นๆร้องอยู่ใช่
อีกตัวอื่นร้อง ตัวไหนไปตัวนี้ไปเอ้ย ตอนนี้
เอาไปไหนเอ่ย
ตอนนี้ ลาวาเขามา
โอ้ยอยู่ในกล้องปากแดงฝ่าเท้าแดงเชียว
ลาวา ลาวาเขามาเขี่ยประตูก็เลยจะเอาลูกไปให้เขา ดูซิว่าเขาจะเขาคิดถึงลูกใช่ไหม
ใช่
คิดถึงลูกใช่ไหมลาวา
แต่ว่ายังยังให้เขาไอ้นี่ไม่ได้นะเพราะเราว่าเขายังไม่สะอาดดีเท่าไหร่
มา ลาวาคิดถึงลูกใช่ไหมลูก นี่
นั่นเห็นไหม
เออ หนี
เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ยเธออะ
เดินหนี มาเขี่ยประตูนึกว่าคิดถึงลูก
เธอเป็นแม่ยังไงเนี่ย
ให้ลูกกินนมหน่อยลูกให้ลูกกินนมหน่อย ไปไหนล่ะ
เห็นไหม
จะไปไหนให้ลูกกินนมหน่อย อืม ไม่เอาไม่เอาลูกเลย
เนี่ยเห็นไหมเธอไม่เอาลูกเลยอ่ะ เดี๋ยวคืนนี้น่าจะให้เธออยู่กับเขาไปตลอดเลย
หนีไปละ
อืม
เอาไม่เอาลูกเลยลาวา
อืม
ลาวาไม่ชอบลูกเลยเนี่ยทำไมอ่ะ ให้ลูกหน่อยเอาลูกลูกลูกไปอยู่ข้างๆ เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมเขาหนีอะตลอดเลยอ่ะ
อืม
เขาไม่เอาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไปขุดหนีเลยไม่ต้องไปขุดเลย ไม่เอาลูกก็ได้เลี้ยง
น่าสงสารเดี๋ยวฉันจะให้คนอื่นไปหมดเลยนะเธอลาวา
เลี้ยงเองก็ได้เลี้ยงเองได้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงกัน
แล้วแล้วอย่างนี้คืนนี้เขาจะอยู่ในได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เนี่ย
ก็ต้องลองดูก่อนเนาะเนี่ย
ลองดูก่อน
ขุดเข้าไป
คืนนี้ คืนนี้จะขังเขาไว้ด้วยกัน
เออลองดูก่อนนะ
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น่ารักเชียว
อ่าตอนนี้เป็นเย็นของวันที่สองนะครับ ตอนแรกลาวาจะหนี ไม่ยอมให้ลูกเข้าใกล้เลยแต่สุดท้ายเราก็ต้องบังคับนะครับจับบังคับให้เขานอนลงแล้วก็เอาลูกมาดูดนมกันทีละตัว แล้วก็คอยจับคอยลูบ คอยลูบหัวลูบท้องเขาไว้นะครับ สุดท้ายก็เป็นอย่างเนี้ยก็คือนอนยอมให้ลูกดูดนม แต่ถ้าว่าเราลุกห่างปุ๊บเขาก็จะลุกหนี ก็เลยต้องคอยเฝ้าจนกว่าลูกจะกระดูดนมอิ่มนะครับ ดูกันดูกันยังมีความสุขเมามันมาก ตัวขาวหลับไปแล้วไหมเนี่ย หลับคาเต้านมแม่แล้ว ก็ หาวิธีให้กินนมแม่จนได้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวันต่อไปวันที่สามนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไง เขาจะยังให้นมลูกอยู่ไหม แต่คงไม่มีปัญหาละ ลาวาเป็นหมาแก่นะครับ ประมาณอายุประมาณสิบปีแล้ว เขาก็เลยไม่ยอมเลี้ยงลูก ตอนนี้ที่เขายอมเลี้ยงลูกเพราะว่าถูกเราบังคับนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องลาวาชาแนลของเราด้วยนะครับ เพื่อติดตามดูว่า น้องหมาของเราจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย